สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับวี SoundProof Brothers นะฮะป้ายยา Hi-End นะครับ Campfire Audio นะครับทำ product ใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ Campfire Audio รุ่น Relay นั่นเองนะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 8,990 บาทเท่านั้นเองครับผมนานมากๆแล้วนะครับที่ Campfire Audio นะครับไม่ได้ทำ DAC Amp มาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างล่าสุดก็เป็นตัว dongle อย่างตัว Pilot 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็หลายปีมาละมาคราวนี้นะครับเป็นแฟนเรียกร้องนะฮะแบรนด์ก็เลยออกเจ้าตัว Relay นี้ออกมาครับ เป็น DAC Amp ที่สเปคถือว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้ DAC ชิปจากค่ายนะครับ AKM 4493 SEQ DAC ชิปนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะที่สำคัญเนี่ยรองรับ 32 บิตด้วยนะครับ แล้วเจ้าตัวของตัวนี้เนี่ยเขามีการปรับ volume ได้ถึง 60 step เลยนะครับทำให้เวลาเราปรับเนี่ยมันจะไม่เบาแรงเกินไปหรือดังแรงเกินไปนะครับ จะค่อยๆเบาและจะค่อยๆดังนะครับทำให้เราฟังได้อย่าง smooth ลื่นไหลนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีฟิลเตอร์ถึง 6 โหมดด้วยกันในการปรับเปลี่ยนนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ใครที่มีหูฟัง balance นะครับ ตัวนี้รองรับแล้วนะครับมี 4.4 นะครับ แล้วก็ 3.5 นะฮะ ฉะนั้นถ้าใครมีสาย 4.4 ก็สามารถมาต่อที่ตัวนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้บอกเลยดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีไฟสถานะด้วยนะครับ เป็นโลโก้ของเขาเนี่ยมีไฟบอกสถานะนะครับ housing ของเขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นโลหะที่ทำออกมาผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ ไม่เป็นรอยง่ายนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเบา ส่วนด้านหลังนะครับ นี่จะทำเป็นกระจกอย่างนี้เลยนะครับ จะทำเป็นกระจกอย่างนี้แล้วก็จะเห็นชิปเลยนะครับว่าเขาใช้รุ่น AKM 4493 SEQ จริงๆนะครับ ไม่ได้หลอกลวงแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับว่าเสียงนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวนี้ทางผมเนี่ยได้ลองแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไปต่อกับมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ dynamic ของเสียงเนี่ยที่ดีมากๆนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ให้ Image ของเสียงที่ใหญ่อลังการมากเลยนะครับ จากที่เราได้ลองฟังดูแล้ว แรงขับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขับหูฟัง full size นะครับ สบายๆเลยนะฮะ แต่ไม่ใช่ไปขับ electrostatic นะครับ ไม่ใช่นะครับ หรือเป็น planar magnetic ที่แบบขับยากๆ ยังทำไม่ได้นะฮะถ้าเกิดเป็น Dynamic Driver เนี่ย ตัวที่แบบใหญ่ๆเนี่ยขับได้สบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Beyerdynamic นะครับ Audio Technica อย่างเงี้ยขับได้หมดจดแน่นอนเลยนะครับแล้วเป็นจำพวก full size นะครับ IEM เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ขับได้หมดทุกตัวนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยแนวเสียงของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ยังไง อย่างที่ผมบอกไป dynamic ของเสียงดีนะครับ ความหนักเบาของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ธรรมชาตินะครับ เสียงอลังการใหญ่ฟังแล้วทำให้หูฟังเนี่ยยกระดับขึ้นมาเหมือนกับเราฟังลำโพงนะครับ stage นะครับกางออกนะครับกางออกอย่างพอดีนะครับ จะไม่ได้กางออกแล้วแบนครับ จะรู้สึกได้เลยครับว่ามิติของชิ้นดนตรีเนี่ยถูกแยกออกจากกันแล้วทำให้เป็น layer ได้อย่างลงตัวนะครับ เราฟังแล้วดนตรีไม่เกิดความ รกนะครับ ฟังแล้วชัดขึ้นนะฮะดนตรีของเขานะครับมีความกระฉับกระเฉงนะครับ Impact ดีเด้งดีมากนะครับ ฟังแล้วมันนะครับก็มัน Impact แรงขึ้นนะครับ Impact ดีขึ้น เด้งดีขึ้นนะครับ คมชัดขึ้นนะครับ มันไม่ได้แบบบวมๆนะฮะต้องมาลองฟังเองนะครับ ฉะนั้นคนไหนนะครับที่ชอบความกระชับฉับไวนะครับ ตัวนี้บอกเลยครับว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ส่วนเสียงกลางของเขานะฮะเป็น character ของเขาเลยก็คือมีความใหญ่ขึ้นนะครับ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงเขาเป็นธรรมชาตินะฮะอย่างเช่นอะไรบ้างที่คุณจะได้ยินครับในหูฟังบางตัวที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต่อไปแล้วอาจจะไม่ได้ยินนะฮะอย่างเช่นว่าเวลานักร้องเนี่ยเขากลืนน้ำลายลงไปเนี่ยโอ้ถ้าเป็นตัวนี้บางเพลงเราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดฟังผ่านตัวนี้เนี่ยเราอาจจะได้ยินนะครับ เสียงหายใจนะครับ เสียงผ่อนหนักผ่อนเบาการหายใจนะครับ แล้วก็การกลืนน้ำลายเนี่ยเราจะได้ยินเลยนะครับ หรือแม้แต่เราเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับ เราดีดเนี่ยน้ำหนักของสายกีตาร์เนี่ยที่มันตกกระทบนะครับ มันเป็นอย่างไรเนี่ยเราจะรู้เลยว่าดีดแรงดีดเบาครับ อารมณ์เป็นอย่างไรเนี่ยเราจะรู้เลย หรือแม้กระทั่งมือกลองนะครับ สมมุติว่าเราไปใช้ในการมอนิเตอร์นะฮะเราจะรู้เลยว่าเราใช้น้ำหนักเป็นอย่างไรบ้างนะครับ น้ำหนักเราสม่ำเสมอไหมนะฮะถูกต้องไหมจังหวะจะโคนเป็นไงบ้าง ตัวนี้จะแจ้งออกมาเลยนะครับ ส่วนเสียงสูงตัวนี้นะครับ ให้ประกายที่ดีนะครับพริ้วนะครับ แล้วก็มีความใสนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นใสแบบเป็นบาดหูนะครับ ตัวนี้ใสๆ เนียนๆ ลื่นๆ ฟังสบายนะครับ ตามสไตล์ AKM ที่มีความอิ่มหนาหน่อยนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าหูฟังสาย dark มาต่อตัวนี้เนี่ยอาจจะอึดอัดไปสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีหูฟังที่คุณอยากยกระดับอยู่แล้วนะครับ ตัวไหนนะฮะที่ต้องการความเนื้อหนาขึ้นนะครับ dynamic ดีขึ้นอะไรเงี้ยมาลองตัวนี้เลยครับ แล้วสิ่งที่คุณขาดหายไปเนี่ยจะได้กลับมาเลยนะฮะโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบตัวนี้นะครับ ก็มาลองฟังกันได้แล้วนะครับ ที่ Soundproof Brothers MBK ชั้น 5 นะครับสำหรับผมวันนี้วี Soundproof Brothers นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ